A road of nothing. Nothing. Just every morning, the same sun coming through the same window, at the same time to wake you up to the same day of the same pain, the same extreme boredom, of the same frustrations. and you see where this goes. <laughs> มาชามคนเดียวกับเธอไปแล้วตอนไหนเธอนั้นหายไป่อให้เขาโม้รักมันไปเป็นวลีคิดเธอไม่รับรักจะบอกว่าฟักแดดคิดน้ำตามันเคยอกมเลยมีอยากแก็ซุกคิดสัญญาจากนี้ไปจะไม่ทักเธออีกทั้งชีวิตอ่ไม่อาจจะกล่าวตำนานก่อนนักเพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่เงี้ย เป็นแค่เส้นกันดานโคตอสุริยะจากเชีย่ยแค่ลำตับที่มีพระเอกกับตัวไรผมมันแย่เสมอเรีอกมันว่าไม่มีใครๆน้ำตาที่กันเอาไว้ก็ไหลย,ย้อนจากเบ้าซ้ายซึ่งสุดในคำสมบทติถึงตอนจบต้องแยกย้ายเก็บทุกเรื่องราวเอาไว้เป็นความทรงจำความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชุน,นิรันเขามันอาจไม่แพ้เป็นคำสแญลก,ก็ณอนลีวันผมบงนี้เสมอจะอยู่กับเธอใน<ย>ทุกทรงชันขอโทษที่คิดถึงสักบ,บางครั้งหรือไม่ได้ใจประมาณนั้นเป็นแค่ขี้แพ้ให้ฉันต้องทนช้ำแค่เธอไม่赖ใ้ฉันมีตายมากลัวว่าวันหนึ่งเธอจะ กัวว่าเรื่องของเธอจะหายไปเก็บน้ำตาเร่องอยากช้ำใจแค่เธอไม่เอาแค่นี้ก็ไม่ได้เดียวมันจบตอนไหนไ้องู่าัเธอทพูดวารักคนเดียเก็บมาชำคนเดียวกับเธอไปแล้วเธอท่านหาไปมีแต่คำสมุทที่ผมจดในน้ำตาว่ารืมลัทั้งหมดมันเป็นกฎของเวลาจะทำอีกกี่สิบเพลงก็มีเธออยู่ในทุกๆปากแต่กูก็แลบเเป็นแทบตายเธอก็ไม่คือ แล้วซอยหลังทุกคนมันอยากจะไปของหมดสิ้นและความหวังคำว่ารักปรปรามที่คนยังเงคิดว่าสันทุกความรู้สึกแย่ๆที่ตัวเธอมาฝากฟังมันในหนังตอนจบไม่มีผมอยู่ในบทเธอทิ้งผมไป,ปก็ได้แต่ใจผมมันสก่กกระตุกเธอบอกว่าผมไม่ดีแต่ที่เธอทำก็เหมือนกันหมดในตอนสุดท้ายแล้วเธอก็หายไปรักให้กลายเป็นเรื่องตลงจกจะทำอะไรัก็เพีพพพยงพอจะวางให้ฉันเชือ่อตลอดมาในวัน 是害怕。